สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะนางแมมาด่วนไปเร็วนิดนึงค่ะนำความฝันคืนวันที่สามสิบจนถึงเช้าวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะนางแม่ค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีค่ะตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ท่านผู้ชมซื้อนะคะเดี๋ยวเราไปดูความฝันที่นางแม่นำมาฝากเลยนะคะขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันนะคะสมาชิกท่านแรกท่านฝันเห็นรถยนต์ชนกันในฝันรถยนต์ขาดครึ่งท่อนในรถมีผู้หญิงสามคนคอขาดหลุดลงมากองบนถนนเลือดเยอะมากความฝันนี้นางแม่นำมาฝากนะคะท่านผู้ฝันชอบสามศูนย์สามค่ะสมาชิกท่านต่อมานะคะฝันว่าลูกสาวจมน้ำเสียชีวิตลูกสาวเกิดวันที่สามสิบเดือนแปดพศสองห้าหกสองสมาชิกท่านต่อมาค่ะฝันว่าขับรถชนช้างช้างล้มเลยหมายถึงช้างเสียชีวิตค่ะทะเบียนรถที่ชนหกสองเก้าสามสมาชิกท่านต่อมาค่ะฝันว่าสามีถูกตัดคอซึ่งปัจจุบันสามียังอยู่อายุสี่สิบสามปีสมาชิกท่านต่อมาค่ะท่านฝันว่าย้ายเข้าไปอยู่บ้านเช่าเป็นบ้านไม้แล้วก็เจอผู้หญิงสวยมากในฝันแล้วเขาบอกว่าเขาแขวนคอเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ในฝันท่านถามอายุของน้องคนสวยเขาตอบว่าอายุสิบแปดปีสมาชิกท่านต่อมาค่ะฝันว่าขับรถเหยียบศพคือเหยียบจนเละมากขาดครึ่งท่อนเลยทะเบียนรถที่เหยียบเก้าแปดหนึ่งศูนย์สมาชิกท่านต่อมาค่ะฝันเห็นกองฉลากออกรางวัลที่หนึ่งตัวเลขสี่ศูนย์ห หก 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 สี่ตัวเลยนะคะ แล้วก็เลขท้ายสองตัว สองเจ็ด ท่านผู้ฝันถูกได้เงิน สองพัน สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่ามีคนเอาเค้กกล้วยหอมมาให้ แล้วก็บอกว่าลอตเตอรี่จะออก สี่ห้าศูนย์ และ หนึ่งแปด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ว่าถือกระดาษ แปดศูนย์สองสาม ในฝันเขาย้ำว่าไม่ให้เอาเลขศูนย์นะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่าไปเจอพระสองรูปคุยกันในป่า พระท่านบอกว่าลอตเตอรี่จะออก เจ็ดสี่เจ็ด สี่หกเจ็ด นะ แล้วในฝันท่านกำลังจะเดินจากไป ผู้ฝันถามอีกว่าเลขท้ายสองตัวคืออะไร ในฝันท่านชูสองนิ้วแทน สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่าตัวเองโดนฟ้าผ่าลงที่ขาข้างขวา คนฝันอายุ ยี่สิบสาม ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันเห็นตัวเลขแล้วก็ฝันหนีน้ำท่วม ตัวเลขในกระดาษที่เห็น สองเก้าเก้า สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันเห็นตัวเลข ห้าสามศูนย์ สมาชิกท่านต่อมาฝันว่าพนักงานเก่าที่เกษียณอายุไปแล้วมารับเงินบำเหน็จบำนาญ มีกระดาษเขียนให้ดูด้วย ในกระดาษนั้นมียอดเงินที่ได้รับ หกหนึ่งศูนย์ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันมีคนบอกให้ดูตัวเลขสีดำ เก้าศูนย์หนึ่ง สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันเห็นผลลอตเตอรี่ในตารางสีเขียว เก้าเจ็ดห้า ห้าสี่ศูนย์ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ ผมเห็นตัวเลข เจ็ดศูนย์แปด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่าตำรวจจับ จับทะเบียนรถ สามแปดศูนย์ คนฝันอายุ ยี่สิบแปด ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่าถูกรางวัลเลขชุด ตัวเลขสองสาม และได้เงินรางวัลด้วย สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่าหยิบแบงค์ยี่สิบสามใบ แล้วก็ขับรถทะเบียน สามสามห้าสองสอง ตำรวจเรียกให้จอด ตำรวจก็ยิ้มให้ แล้วก็ขับรถต่อไป ในฝันเห็นทะเบียนรถน้าชายด้วย ทะเบียน ห้าสามเก้าหนึ่ง สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันเห็นตัวเลข สองห้าเก้า แล้วก็มีตัวเลขห้อยท้าย เขียนเป็นวงกลม ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขเจ็ดหรือเลขหนึ่ง ดังที่รูปท่านผู้ฝันนำมาแบ่งปันค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันเห็นคุณพ่อใช้ปืนยิงรอบบ้าน เพราะมีสัมภเวสีเยอะ ก่อนตื่นก็ได้ยินเสียงกระซิบบอกว่า หกแปดสี่ สมาชิกท่านต่อมานะคะ เป็นความฝันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ค่ะ ท่านฝันเห็นเสด็จท่านรอเก้า พระองค์ทรงผนวด คนฝันอายุ สี่สิบแปด ปี ตัวเลขสุดท้ายที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางจากทุกๆความฝันที่ท่านสมาชิกคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีนะคะ นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณ คุณพี่บอย จุดจุดฝัน จุดจุดเฟซ ตัวเลขแนวทางที่นำมาฝากนะคะสำหรับความฝันและตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกทุกท่านอยู่ดีมีสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้มีโชคในวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ